หัวข้อที่สองนะมาดูสมบัติของแสงเชิงเรขาคณิตกัน การศึกษาสมบัติของแสงโดยอาศัยรังสีของแสงและเรขาคณิตในการวิเคราะห์เนี่ยจะเรียกว่าทัศนศาสตร์เชิงเรขาคณิตนะมีอยู่สองอย่างก็คือการสะท้อนของแสงและการหักเหของแสง เรามาดูแรกกันก่อนก็คือการสะท้อนของแสง การที่เรามองเห็นวัตถุได้เนี่ยเพราะว่ามีแสงจากวัตถุมาเข้าตาส่วนการมองเห็นของภาพของวัตถุในกระจก เพราะมันมีแสงจากวัตถุเนี่ยไปตกกระทบพื้นผิวกระจกเงาราบ แล้วสะท้อนเข้าตาอีกทีหนึ่ง อันต่อมามารู้จักผิวขรุขระกัน จริงๆแล้วผิวขรุขระเนี่ยมันจะประกอบด้วยผิวเรียบจำนวนมากนะ โดยที่มุมระหว่างผิวเหล่านั้นเนี่ยมีค่าต่างๆกัน ก็มาดูตามรูปนี้ ผิวขรุขระจริงๆแล้วมันก็คือประกอบด้วยผิวเรียบจำนวนมากมาต่อต่อต่อกันแบบนี้ แล้วก็เกิดการสะท้อนของแสงแล้วมาเข้าตาแล้วคือเนื่องจากมันมีผิวเรียบหลายผิว เวลามันเกิดการสะท้อนปุ๊บมันก็เลยดูแวววาว เพราะว่ามันมีจุดตกกระทบและสะท้อนหลายจุด อ่ะ เติมรูปนี้เข้าไปด้วย โดยกฎการสะท้อนเนี่ยที่ผิวใดๆนะ จะมีอยู่สองข้อนะ มาดูข้อสองก่อนเลย ข้อสองก็จะเหมือนตอนที่เราเรียนในเรื่องคลื่นก็คือ มุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อน ณ ตำแหน่งที่แสงตกกระทบ นิยามของมุมตกกระทบก็คือมุมที่ทิศของคลื่นตกกระทบทำกับเส้นแนวฉากก็เป็นตัวนี้เซตาหนึ่งหรือหน้าคลื่นตกกระทบทำกับผิวสะท้อน หน้าคลื่นก็คือเส้นที่ลากเชื่อมระหว่างจุดที่มีเฟสตรงกันของคลื่น ตัวนี้ก็คือหน้าคลื่น โดยคุณสมบัติของหน้าคลื่นก็คือจะตั้งฉากกับทิศคลื่นด้วย นี่ก็เป็นหน้าคลื่นมันก็เลยตั้งฉากกับทิศคลื่น จากนั้นมันก็จะสามารถไล่สามเหลี่ยมได้ว่าสามเหลี่ยมสีเขียวนี้จะไปคล้ายกับสามเหลี่ยมสีน้ำเงิน ใช้มุมร่วมกัน ตัวนี้มุมฉาก ตัวนี้มุมฉาก แสดงว่าอันนี้เซตาหนึ่งนี่ก็เซตาหนึ่งด้วย แล้วก็มุมสะท้อนก็ concept เดียวกัน มุมสะท้อนก็คือทิศของคลื่นสะท้อนทำกับเส้นแนวฉาก ก็เลยเกิดเป็นเซตาสองขึ้นมา โดยมุมตกกระทบคือเซตาหนึ่งก็จะไปเท่ากับมุมสะท้อนคือเซตาสองอ่ะเติมอันนี้เข้าไปหนึ่งรอบใส่เข้าไป แต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีกฎที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างก็คืออันนี้ ข้อหนึ่งเขาบอกว่ารังสีตกกระทบ รังสีสะท้อน และเส้นแนวฉากเนี่ยต้องอยู่ในระนาบเดียวกันนะ เช่น สีแดงนี้เสมือนทำหน้าที่เป็นรังสีตกกระทบ สีน้ำเงินก็คือเสมือนทำหน้าที่เป็นรังสีสะท้อน แล้วก็ดินสอกดสีเงินเป็นเส้นแนวฉาก ปรากฏว่ารังสีตกกระทบ เส้นแนวฉาก แล้วก็รังสีสะท้อนเนี่ยต้องอยู่ในระนาบเดียวกันยกตัวอย่างเช่นอยู่ดีไปสะท้อนแล้วสีน้ำเงินหักเข้าไปข้างในแบบนี้ แม้ว่ามุมมันเท่าเดิมนะ แต่ไม่ได้ คือมันต้องอยู่ในระนาบเดียวกัน ไม่สามารถหักออกมาข้างนอก หรือหักเข้าไปข้างในอย่างนี้ได้ อ่ะ เข้าใจไหม
ค่ะ
คราวนี้มาดูอันต่อมา เวลา มองตัวเองในกระจกอ่ะก็คือเราก็จะพอเกิดความเข้าใจพื้นฐานได้ว่าภาพที่อยู่ในกระจกมันจะอยู่ลึกเข้าไปเท่ากับระยะที่เราห่างจากกระจกคือเรื่องการเห็นภาพในกระจกเนี่ยเรานึกถึงปรากฏการณ์รอบๆตัวแรกสุดเลยเนี่ยมันก็คือเวลาเรามองน้ำเรามองน้ำเฮ้ยมันก็จะมีการสะท้อนของแสงในน้ำก็จะเสมือนเห็นตัวเองเนี่ยอยู่ลึกเข้าไปในน้ำได้คนตั้งแต่สมัยนั้นเขาก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยไอ้ภาพที่มันอยู่ลึกเข้าไปในน้ำเนี่ยมันห่างจากผิวน้ำเท่าไหร่อันนี้คือปรากฏการณ์แรกนะที่คนเราเริ่มสงสัยเรื่องเกี่ยวกับภาพสะท้อนแต่เวลาสงสัยอะไรแบบนี้มันควรจะมีการทดลองหรือมีอะไรบางอย่างมาพิสูจน์เพื่อให้รู้ว่าระยะภาพที่เห็นในกระจกเนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่การหาตำแหน่งของภาพที่เกิดจากการสะท้อนของแสงบนวัตถุผิวราบนะมารู้จักปรากฏการณ์นี้กันมีชื่อว่า parallax parallax คือการที่เราเห็นตำแหน่งของวัตถุเปลี่ยนไปจากเดิมเมื่อเราเปลี่ยนทิศการมองของวัตถุนั้นใช้ในการตรวจดูว่าวัตถุสองชิ้นหรือภาพสองภาพอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันหรือไม่ก็จะเล่าการทดลองให้ฟังการทดลองเนี่ยเขาจะมีกระจกแบบนี้แล้วก็เอาวัตถุไปปักไว้หน้ากระจกมันจะเกิดเป็นภาพปะปะสีแดงอยู่ในกระจกจากนั้นจริงๆก็ใช้เป็นเข็มนะปักด้านหน้าหนึ่งเกิดภาพอยู่ในกระจกจากนั้นเขาก็จะเอาเข็มอีกตัวหนึ่งเนี่ยไปปักด้านหลังโดยเขาปักให้มันอยู่สูงขึ้นไปแล้วก็ทับกับภาพสีแดงที่อยู่ในกระจกการทดลองของเขาคืออ่ะคราวนี้มาดูเป็นคลิปการทดลองเรื่อง พารัลแลกซ์นะจะได้เข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้นอ่ะลองดูเลยครับ
กิจกรรมการเกิดภาพในกระจกเงาราบ จุดประสงค์ของการทำกิจกรรม เพื่อหาตำแหน่งของวัตถุที่วางไว้หน้ากระจกเงาราบด้วยวิธีพารัลแลกซ์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรม เข็มหมุดสองเล่มที่มีหัวเข็มหมุดสีต่างกัน กระจกเงาราบ ดินน้ำมัน กระดาษขาว แผ่นโฟม วิธีการทำกิจกรรม วางกระจกเงาราบบนกระดาษขาวที่รองด้วยแผ่นโฟม ให้ผิวหน้าของกระจกตั้งฉากกับระนาบของกระดาษ โดยยึดกระจกเงาราบไว้ด้วยดินน้ำมัน ปักเข็มหมุดเล่มแรกไว้หน้ากระจก แล้วมองภาพของเข็มหมุดในกระจก ปักเข็มหมุดอีกเล่มหนึ่งไว้ด้านหลังกระจก โดยเล็งให้เข็มหมุดทั้งสองเล่ม และภาพในกระจกอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ซึ่งจะเห็นทั้งสามซ้อนกัน เมื่อมองในแนวตั้งฉากกับระนาบของกระจก ให้ผู้ทดลองเอียงศีรษะไปทางซ้าย สังเกตภาพของเข็มหมุดเล่มแรกกับเข็มหมุดเล่มที่อยู่ด้านหลังกระจก แล้วให้ผู้ทดลองเอียงศีรษะไปทางขวา สังเกตภาพของเข็มหมุดเล่มแรกกับเข็มหมุดเล่มที่อยู่ด้านหลังกระจก ให้ผู้ทำการทดลองเปรียบเทียบภาพที่สังเกตได้เมื่อเราเอียงศีรษะไปมา เข็มหมุดเล่มแรกกับเข็มหมุดเล่มที่อยู่ด้านหลังกระจกซ้อนกันอยู่เช่นเดิมหรือไม่ ถ้าไม่ซ้อนกัน ให้เลื่อนเข็มหมุดที่อยู่ด้านหลังกระจก จนเห็นเข็มหมุดเล่มแรกกับเข็มหมุดเล่มที่อยู่ด้านหลังกระจกซ้อนกันเสมอ
อันนี้ดูตามรูปในวิดีโอนะครับจะเห็นได้ว่าแบบนี้เข็มหมุดที่อยู่ด้านหลังกับเข็มหมุดที่อยู่ในกระจกเนี่ยพอเราเอียงไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยมันจะไม่ทับกันแล้วการไม่ทับกันแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันมีพาแลกต่อกันอยู่
วัดระยะวัตถุ โดยวัดระยะจากเข็มหมุดตัวสั้นถึงกระจก วัดระยะภาพ โดยวัดระยะจากเข็มหมุดตัวยาวถึงกระจก ทำการทดลองซ้ำ โดยเปลี่ยนระยะวัตถุไปอีกสองค่า วิธีพารัลแลกซ์ช่วยหาตำแหน่งที่เกิดภาพได้
ซึ่งถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่าเดี๋ยวมันจะมีอยู่จุดหนึ่งซึ่งภาพที่อยู่ในกระจกกับเข็มหมุดสีเขียวที่อยู่ด้านหลังเนี่ยทับกันพอดีนะครับแบบนี้แปลว่าเข็มหมุดที่ไปปักอ่ะมันไปปักอยู่ที่ตำแหน่งของภาพที่อยู่ลึกเข้าไปด้วยระยะภาพเท่ากับระยะวัตถุพอดีแบบนี้มันก็จะเรียกว่าไม่มีพาแลกการทดลองนี้มันก็เลยทำให้เราค้นพบระยะภาพได้ว่าเท่ากับระยะวัตถุอ่ะกลับมาดูที่รูปนี้ปรากฏว่าเข็มที่ปักด้านหลังเนี่ยมันจะมีอยู่จุดหนึ่งเมื่อไปปักแล้วเนี่ยไอ้เข็มสีเขียวเนี่ยกับภาพที่อยู่ในกระจกมันก็ยังทับกันตลอดเวลาไม่ว่าเราจะเปลี่ยนทิศการมองไปทางไหนก็ตามจากปรากฏการณ์นี้สิ่งที่เราค้นพบก็คือจุดที่เข็มไปปักด้านหลังกระจกเนี่ยมันไปปักอยู่ที่ตำแหน่งของระยะภาพของภาพที่เสมือนเกิดในกระจกพอดีดังนั้นไม่ว่าเรามองไปทางไหนมันก็เลยยังทับกันอยู่ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าพาราแลกไอ้พาราแลกเนี่ยมันก็เลยเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เราสามารถรู้ระยะภาพได้ซึ่งระยะวัตถุเราตั้งเป็น S นะระยะภาพตั้งเป็น S dash จากปรากฏการณ์นี้เราจึงรู้ได้ว่าสำหรับกระจกเงาราบระยะวัตถุมันก็จะเท่ากับระยะภาพเสมออ่ะเติมไปด้วยพาราแลกก็เลยเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เรารู้ระยะภาพอ่ะมาดูแจกแจงเพิ่มขึ้นกว่านี้นั่นคือถ้าดูจากนิยามของคำว่าพาราแลกพาราแลกเนี่ยแปลว่ามันอยู่ที่เดียวกันหรืออยู่คนละที่
อยู่ที่เดียวกันค่ะ
ผิดนะด้วยจากนิยามของ parallax เนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยนไปจากเดิมนั่นก็คือคำว่า parallax เนี่ยแปลว่าอยู่คนละที่แต่ถ้าเป็นคำว่าไม่ parallax เนี่ยแปลว่าอยู่ที่เดียวกันเช่นตอนนี้มุกกับพี่มี parallax กันไหม
มีค่ะ
มีถูกเพราะว่าเรานั่งอยู่คนละที่พี่นั่งสอนอยู่ที่หนึ่งมุกนั่งเรียนอยู่ที่หนึ่งแบบนี้เขาเรียกว่ามี parallax ต่อกันด้วย logic นี้มันเป็นไปได้ไหมว่าวัตถุสองวัตถุจะไม่ parallax กันไม่ parallax แปลว่าอยู่ที่เดียวกัน
เป็นไปได้
ผิดนะวัตถุสองวัตถุจะไม่ parallax กันไม่ได้เช่นสมมุติว่าเราย้อนเวลาได้แล้วก็นี่คือเราในอดีตกฎการย้อนเวลาที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
parallax เราไม่สามารถย้อนเวลาแล้วไปอยู่ที่ตำแหน่งเดิมของเราในอดีตได้ไงเพราะว่าตำแหน่งเดิมของเราในอดีตมันก็มีเราเนี่ยอยู่ณตำแหน่งนั้นอยู่แล้วเราไม่สามารถไปอยู่ที่เดียวกันในเวลาเดียวกันได้ไงก็คือวัตถุสองวัตถุมันก็เลยต้องมี parallax ต่อกันหรือมีปากกาแดงวางอยู่อีกอันนึงเป็นปากกาน้ำเงินเราก็ไม่สามารถเอาปากกาน้ำเงินไปวางทับปากกาแดงณตำแหน่งเดียวกันและเวลาเดียวกันได้วัตถุก็เลยจะมี parallax ต่อกันเสมอคราวนี้มาดู การเขียนตำแหน่งของภาพนะหลักการก็คือให้ต่อแนวรังสีสะท้อนไปทางด้านหลังของกระจกเงาราบโดยตำแหน่งของรังสีสะท้อนเสมือนตัดกันคือตำแหน่งของภาพอ่ะดูรูปนี้เราก็ยิงรังสีตกกระทบแล้วก็จะมีเส้นแนวฉากมันก็จะเกิดรังสีสะท้อนมุมตกกระทบก็เท่ากับมุมสะท้อนก็เขียนไว้ก่อนเส้นหนึ่งจากนั้นเราก็เขียนอีกเส้นหนึ่งก็คือรังสีตกกระทบแล้วก็สะท้อนรังสีสองเส้นเนี้ยมันจะไปตัดกันจริงได้ไหม
ไม่ค่ะ
อืมถูกปรากฏว่ารังสีสองเส้นเนี้ยมันจะไม่ตัดกันจริงเราก็จะต่อแนวรังสีเสมือนไปตัดกันด้านหลังนี่ไงปะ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 แล้วก็ไปตัดกันข้างหลังเขียนอย่างน้อยสองเส้นจากนั้นก็ลองไปทำที่ด้านล่างของวัตถุบ้างก็ยิงรังสีตกกระทบสะท้อนออกมายิงรังสีตกกระทบสะท้อนออกมาก็จะเห็นได้ว่าสองเส้นนี้ก็ไม่ตัดกันเหมือนกันเราก็ต่อทางเดินแสงไปข้างหลังจุดที่แสงเสมือนตัดกันเนี่ยมันก็เลยเสมือนเกิดเป็นภาพขึ้นอยู่ด้านในแสงจริงๆอ่ะมันก็เหมือนไม่ได้เข้าไปในกระจกนะแต่มันดันเหมือนไปทิ้งภาพไปในกระจกได้จากนั้นพอเราเขียนทางเดินแสงเสร็จปุ๊บระยะที่ลากจากวัตถุไปตั้งฉากกับผิวกระจกเนี่ยจะเรียกว่าระยะวัตถุนะอันนี้ก็เป็นตัวแปร S ส่วนระยะที่ลากจากภาพไปตั้งฉากกับผิวกระจกเนี่ยมันจะเรียกว่าระยะภาพก็ตั้งเป็นตัวแปร S เนี่ยซึ่งจากปรากฏการณ์ของพาแลกเนี่ยหลังจากเราวัดแล้วมันจะเท่ากันพอดีเลยคราวนี้มาดูต่อข้างล่างเขาบอกว่าภาพที่เกิดจากกระจกเงาราบจะมีขนาดของภาพเท่ากับขนาดของวัตถุเสมอและระยะภาพจะเท่ากับระยะวัตถุเป็นภาพเสมือนและภาพจะกลับจากซ้ายเป็นขวาและขวาเป็นซ้ายถ้าเราลองเล่นเอาหนังสือไปอ่านกับกระจกนะปรากฏว่าเราจะอ่านหนังสือไม่ได้เพราะว่าภาพที่เรามองเห็นเนี่ยมันจะกลับซ้ายขวาอันต่อมามาดูคุณสมบัติของภาพเสมือนภาพเสมือนเนี่ยเป็นภาพของวัตถุที่อยู่ในกระจกเงาราบนะเกิดจากรังสีสะท้อนมาเข้าตาโดยเสมือนว่ารังสีนั้นมาจากภาพที่อยู่ทางด้านหลังของกระจกคีย์คือถ้านำฉากไปวางณตำแหน่งที่เห็นภาพนั้นจะไม่มีภาพปรากฏบนฉากไฮไลท์ไปด้วยหมายความว่าไงคือถ้าเราถือของอยู่หน้ากระจกมันก็จะมีภาพของตัวนี้เสมือนอยู่ในกระจกแล้วถ้าสมมุติว่าเราเอากระดาษเป็นฉากเนี่ยวิ่งไปอยู่ด้านหลังกระจกปรากฏว่าภาพของสีแดงเนี้ยมันก็จะไม่ปรากฏบนกระดาษแบบนี้จะเรียกว่าภาพเสมือนคือภาพเสมือนก็คือไม่สามารถเอาฉากไปรับได้จากนั้นมาดูภาพจริงส่วนภาพจริงเนี่ยมันจะเป็นภาพที่เอาฉากรับได้นะเช่นภาพจากโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์เนี่ยมันจะมีการยิงแสงไปตกบนฉากหรือเวลาเราไปดูหนังไงด้านหน้าของโรงหนังอ่ะมันจะมีฉากอยู่จากนั้นมันก็จะมีเครื่องฉายภาพเพื่อฉายภาพไปตกบนฉากในโรงหนังแล้วมันก็จะเล่นภาพยนตร์บนฉากได้ไอเนี้ยเรียกว่าภาพจริงคราวนี้มาดูการทดลองประยุกต์กันนะเขาบอกว่าภาพที่เกิดในกระจกเงาราบสองบานนะซึ่งวางทำมุมกันเซตานะเช่นพี่มีกระจกสองบานวางทำมุมกันเก้าสิบองศา จากนั้นเวลาเรามองเข้าไปในกระจกนี้แล้วมีวัตถุตั้งอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเห็นภาพทั้งหมดสามภาพในกระจกสองบานนี้หลักการมันมีสูตรให้ด้วยเขาบอกว่าจำนวนภาพที่เกิดขึ้นนะก็คือ n ก็จะเท่ากับเอาสามร้อยสิบองศาไปหารด้วยเซตาเซตาคือเป็นมุมที่กระจกทำกันนะแล้วไปลบด้วยหนึ่งโดยถ้าสามร้อยหกสิบหารเซตาไม่ลงตัวเนี่ยเหลือเศษเท่าไหร่ให้ปัดขึ้นเช่นกรณีนี้มันทำมุมกันเก้าสิบองศาเห็นไหมเราก็เอาเก้าสิบลงไปหารสามร้อยหกสิบหารเก้าสิบจะได้สี่ลบหนึ่งมันก็เลยเหลือเป็นสามภาพทำไมมันถึงเห็นเป็นสามภาพได้เพราะว่าถ้าเราวัตถุไปวางแล้วเรามามองอยู่ตรงนี้มันจะมีแสงไปโดนกระจกสะท้อนเข้าตาแล้วมันก็จะมีแสงไปโดนกระจกบานนี้ไปโดนกระจกบานนี้แล้วก็สะท้อนเข้าตาตอนนี้ก็เห็นสองภาพแล้วเห็นไหมจากนั้นมันก็จะมีแสงของกระจกบานนี้สะท้อนเข้าตาด้วยก็เลยเป็นสามภาพถ้าเรามองเข้าไปตรงๆเนี่ยมันจะเห็นทั้งหมดสามภาพแต่ถ้าเกิดเรามองที่กระจกแต่ละบานเนี่ยเราจะเห็นสองภาพนะโดยภาพที่สองแต่ละบานเนี่ยมันทับกันอยู่เนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเห็นสองภาพแต่พออีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเห็นสองภาพเหมือนกันแต่ภาพที่สองมันทับกันอยู่ภาพตัวเนี้ยที่มันทับกันอยู่เนี่ยมันก็เหมือนมีวัตถุแล้วก็มีแสงสะท้อนกระจกที่หนึ่งไปโดนกระจกที่สองแล้วก็เข้าตาเราไงจากนั้นกลับกันมันก็จะมีทางเดินแสงที่ย้อนกลับก็คือมีแสงไปโดนกระจกสองสะท้อนไปกระจกหนึ่งแล้วก็เข้าตาเห็นไหมว่าทางเดินแสงมันสลับกันมันก็เลยเหมือนทับกันอยู่เข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นถ้าเป็นหกสิบองศาเนี่ยมันก็หกสิบเข้าไปแทนสามร้อยหกสิบหารหกจะได้หกลบหนึ่งกรณีทำมุมหกสิบองศาเนี่ยจะเห็นทั้งหมดห้าภาพนะแต่ถ้าเรามองที่บานใดบานหนึ่งอ่ะมันจะเห็นสามภาพเพราะว่าภาพที่สามของแต่ละบานเนี่ยมันทับกันอยู่แบบนี้ไงอ่ะมาดูอันนี้แล้วถ้าเกิดเราเอากระจกสองบานมาวางทำมุมกันศูนย์องศาก็เหมือนเอาศูนย์เข้าไปหารเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาหารศูนย์จะได้ infinity infinity ลบหนึ่งก็ตี้อยู่ดีถ้ากระจกวางขนานกันเนี่ยมันก็จะเห็นภาพได้ทั้งหมด infinity ภาพก็ต้องไปดูในลิฟต์หรือในห้องน้ำที่มีกระจกสองบานวางขนานกันแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเรามองไปตรงๆเนี่ยเราจะเห็นได้กี่ภาพอ่ะ
หนึ่งภาพ
ถูกถ้ามองไปตรงๆเราจะเห็นได้ภาพเดียวเพราะว่ามันจะมีแสงจากเราไปโดนกระจกสะท้อนเข้าตาสุดท้ายก็ติดตัวเราเองแต่การที่จะเห็นภาพเยอะได้เนี่ยมันจะต้องมองเฉียงไงมันก็จะสะท้อนเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาแบบนี้มันก็จะเกิดเป็นภาพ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 ต่อไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็จะไปตกที่ขอบกระจกอยู่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอมันไปถึงปลายกระจกมันก็สะท้อนต่อไม่ได้ละมาดูกันที่ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับเรื่องการสะท้อนของแสงอ่านจุดดูเลยเขาบอกว่ากระจกเงาราบบานหนึ่งวางอยู่ห่างจากนักเรียนสองเมตรถ้าเลื่อนกระจกเข้าหานักเรียนด้วยความเร็ว ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวินาที อันนี้ก็เคลียร์ตัวแปรเป็น v ของกระจก อยากทราบว่านักเรียนคนนี้จะมองเห็นภาพเลื่อนเข้าหาด้วยความเร็วเท่าใด ประโยคคำถามก็เคลียร์ตัวแปรเป็น v ของภาพ เพราะเขาถามถึงการมองภาพเคลื่อนที่ อันนี้ก็ไฮไลท์ไปด้วย โจทย์แบบนี้เป็นทัศนศาสตร์เชิงเรขาคณิต เทคนิคส่วนใหญ่เราก็จะใช้การวาดรูปดูเอา ดังนั้นข้อนี้ก็วาดรูปตามโจทย์สั่งเลย เขาบอกว่ามีนักเรียนอยู่ห่างจากกระจก สอง เมตร จากกฎการสะท้อนของแสง เราจะรู้ได้ว่าถ้าเป็นกระจกเงาราบระยะวัตถุมันก็จะมีค่าเท่ากับระยะภาพ ดังนั้นเมื่อวัตถุอยู่ห่างจากกระจก สอง เมตร ภาพที่เกิดขึ้นในกระจกก็จะห่าง สอง เมตรด้วย เราก็วาดรูปภาพที่หนึ่งเข้าไป จากนั้นโจทย์สั่งว่ากระจกเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวินาที เทคนิคสูงสุดของการแก้โจทย์ physics เราจะทำการสมมุติ ณ ข้อนี้เราก็สมมุติเลยว่าคิดในเวลา หนึ่ง วินาที ด้วยความเร็วของกระจก ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวิ แปลว่าภายในเวลา หนึ่ง วินาที กระจกก็จะเคลื่อนที่ได้เป็นระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร เราก็วาดรูปเลยว่ากระจกเคลื่อนที่ไป ศูนย์จุดห้า เมตร ดังนั้นเหตุการณ์ที่สอง หลังจากกระจกเคลื่อนที่แล้ว ระยะวัตถุของนักเรียนตามรูปมันก็จะเหลือ หนึ่งจุดห้า เมตร ทำให้ระยะภาพก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า เมตรด้วย เติมเข้าไปอันนี้ก็จะเป็นรูปที่สอง ห่างจากกระจก หนึ่งจุดห้า เมตร ดังนั้นเมื่อเรามองที่รูปแล้ว ความเร็วของภาพในการเคลื่อนที่จากเหตุการณ์ที่หนึ่งไปเหตุการณ์ที่สอง ตามรูปก็จะเคลื่อนที่เป็นระยะทาง หนึ่ง เมตร เราก็เอาระยะเข้าไปแทนโดยคิดที่ภาพโดยใช้สูตร v เท่ากับ delta s ส่วน delta t ระยะเคลื่อนที่ หนึ่ง เมตร เวลาที่คิดก็คือคิดภายในเวลา หนึ่ง วินาที หนึ่ง หาร หนึ่ง ความเร็วของภาพก็จะได้เป็น หนึ่ง เมตรต่อวินาที ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบข้อสอง จากนั้นก็เป็นประโยคคำถามเพิ่มเติมให้มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นคือ ถ้าวัตถุและกระจกเคลื่อนที่เข้าหากันด้วยความเร็ว ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวินาที วาดรูปเหมือนเดิม วัตถุก็คือห่าง สอง เมตรเหมือนเดิม กระจกเคลื่อนที่ ศูนย์จุดห้า แต่คราวนี้วัตถุเคลื่อนที่ ศูนย์จุดห้า ด้วย ภาพเหตุการณ์ที่หนึ่งเหมือนเดิมก็จะห่าง สอง เมตร แต่ภาพเหตุการณ์ที่สองหลังจากที่วัตถุเคลื่อนที่ ศูนย์จุดห้า และกระจกเคลื่อนที่ ศูนย์จุดห้า จะทำให้ระยะวัตถุหลังจากเคลื่อนที่แล้วมันจะเหลือ หนึ่ง เมตร ดังนั้นภาพที่สองก็ต้องมีระยะภาพ หนึ่ง เมตรด้วย ก็วาดเลย ศูนย์จุดห้า ตรงนี้กับ ศูนย์จุดห้า ตรงนี้ ระยะภาพก็จะเป็น หนึ่ง เมตร จากนั้นเราก็ดูที่รูปที่เราวาดเสร็จ ภาพจากเหตุการณ์ที่หนึ่งเคลื่อนที่ไปเหตุการณ์ที่สอง ระยะก็จะเคลื่อนที่ไปทั้งหมด หนึ่งจุดห้า เมตร ก็เอาเข้าไปใส่ในสูตร v เท่ากับ delta s ส่วน delta t เหมือนเดิม delta s คือ หนึ่งจุดห้า เวลา หนึ่ง วิ ความเร็วของเราก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาที เทคนิคแบบนี้ก็จะทำให้แก้โจทย์ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นวัตถุเลื่อนเข้ากระจกเลื่อนออกกระจกเลื่อนออกวัตถุเลื่อนเข้าก็ได้ทุกกรณี แค่วาดรูปดูเอา มาดูกันต่อที่ เอ็กซ์ สอง นะครับ เป็นเรื่องการสะท้อนของกระจกเงาราบ ตามโจทย์เลย เขาบอกว่าภาพของต้นไม้ต้นหนึ่งสามารถมองเห็นได้ทั้งต้น ด้วยกระจกเงาราบที่มีความยาว ห้าเซนติเมตร อันนี้เราก็เคลียร์ตัวแปรเป็น a เล็ก ซึ่งวางอยู่ห่างจากตาของผู้สังเกต สามสิบเซนติเมตร อันนี้ตั้งเป็นตัวแปร x และต้นไม้อยู่ห่างจากกระจก หนึ่งร้อย เมตร อันนี้ตั้งเป็นตัวแปร y จงหาความสูงของต้นไม้นี้ตั้งเป็นตัวแปร h เทคนิคหลักของการแก้โจทย์เกี่ยวกับการสะท้อนก็คือวาดรูป ข้อนี้เราก็วาดรูปตามที่โจทย์เขาสั่งเลย มีกระจกยาว ห้า ตั้งเป็นตัวแปร a เอาไว้ มีต้นไม้อยู่ด้านหลัง h การที่เขาจะมองเห็นต้นไม้ได้ก็ต้องแปลว่ามีแสงจากยอดของต้นไม้ตกกระทบกระจกสะท้อนเข้าตา แล้วก็ต้องมีแสงจากโคนต้นไม้สะท้อนกระจกเข้าตาเหมือนกัน โดยภาพจากกระจกเงาราบจะเป็นภาพเสมือน ดังนั้นเราก็จะต้องต่อทางเดินแสงปะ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 ไปด้านหลัง จริงๆแล้วเวลาเราเขียนภาพจากกระจกเงาราบ เราต้องเขียนทางเดินแสงอย่างน้อยสองเส้น แล้วก็ปะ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 ทางเดินแสงให้เสมือนกันไปตัดกันด้านหลัง แต่จากกฎการสะท้อนและเรื่องพาราแลกซ์ทำให้เรารู้อยู่แล้วว่าระยะวัตถุจะเท่ากับระยะภาพเสมอ ดังนั้นเราก็เขียนเส้นเดียวก็ได้เพื่อวาดรูป ข้างล่างก็เหมือนกัน แล้วก็ต่อทางเดินแสงสีแดง แล้วก็ทำให้เกิดภาพต้นไม้อยู่ในกระจก ลึกเข้าไปด้วยระยะภาพเท่ากับระยะวัตถุ ระยะวัตถุ y ระยะภาพก็จะห่าง y ด้วย หรือข้อนี้เราจะวาดเป็นลูกตาเสมือนก็ได้ ก็คือต่อทางเดินแสงเข้าไปด้านหลังกระจกอย่างนี้ แล้วก็เสมือนมีลูกตาที่อยู่ในกระจกมองต้นไม้ออกมา เทคนิคนี้ก็จะทำให้เราเขียนรูปได้เล็กลงไม่ต้องใหญ่มาก โดยลูกตานั้นก็จะห่างจากกระจก สามสิบ เซนเป็นระยะ x ด้วย อันนี้เราก็ใส่เข้าไป ประโยคคำถามคือต้นไม้สูง h ก็ใส่เข้าไป ระยะห่างจากต้นไม้ถึงกระจกก็เป็น y หลังจากวาดรูปเสร็จเราก็จะแก้โจทย์ด้วยสามเหลี่ยมคล้าย จะเห็นได้ว่ามันจะมีสามเหลี่ยมคล้ายสีแดงเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ตัวนี้ ที่ไปถึงภาพเสมือนของต้นไม้ด้านในคล้ายกับสามเหลี่ยมคล้ายสีเขียวอันนี้ที่ไปถึงกระจก หลักการใช้สามเหลี่ยมคล้ายเราก็จะใช้ด้านเทียบด้าน ด้านตั้งของกระจกนี้ก็คือ a ส่วนสอง ด้านตั้งของภาพต้นไม้ก็จะเป็น h ส่วนสอง ด้านนอนของสามเหลี่ยมสีเขียวก็จะเป็น x ส่วนด้านนอนของสามเหลี่ยมสีแดงก็จะมีระยะเป็น x บวก y จากนั้นเราจะเห็นได้ว่า สอง สามารถตัด สอง ได้ a โจทย์ให้มาแล้ว ห้า เซนติเมตร ก็แทนค่าเข้าไปเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรด้วยก็คูณสิบกับลบสอง h จะหา x ก็คือ สามสิบ เซนเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรก็ ศูนย์จุดสาม x บวก y ก็จะเป็น หนึ่งร้อย เมตร บวก ศูนย์จุดสาม ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยจุดสาม จากนั้นก็ย้ายข้าง ย้าย h ขึ้นไป ย้าย หนึ่งร้อยสาม ไปคูณกับ ห้า คูณสิบกับลบสอง แล้วก็ ศูนย์จุดสาม เนี้ยลงไปหาร สิบกับลบสอง ก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งส่วนร้อยก็ได้ ก็ไปตัดกับ หนึ่งร้อยจุดสาม มันก็จะเหลือเป็น ห้า หาร ศูนย์จุดสาม กลายเป็น ห้าสิบ หาร สาม ก็ได้เป็น สิบหกจุดห้า เมตร ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบข้อสอง มาดูกันต่อที่ เอ็กซ์ ห้า นะครับ อ่านโจทย์ดูเลยเขาบอกว่ากระจกเงาราบ สอง บาน วางทำมุมกัน สาม สิบห้า องศาดังรูปก็เดี๋ยวมีรูปให้อยู่ข้างล่างถ้ามีแสงมาตกกระทบกระจกบานแรกแล้วสะท้อนไปตกกระทบกระจกบานที่สองแล้วสะท้อนไปตกกระทบกระจกบานแรกอีกครั้งโดยทำมุมเก้าสิบองศาพอดีทำให้แสงเดินทางกลับทางเดิมจงหาว่ารังสีตกกระทบครั้งแรกทำมุมตกกระทบเท่าใดประโยคคำถามก็เขียนตัวแปรเป็นเซตาอ่าโจทย์เสร็จเขามีรูปให้แล้วเราก็ดูรูปเลยว่ามีแสงตกกระทบกระจกบานที่หนึ่งทำมุมเท่าไหร่ไม่รู้อันนี้คือที่เขาถามจากนั้นก็สะท้อนกฎการสะท้อนของแสงก็มีอยู่สองข้อหลักๆก็คือข้อสองคือมุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนเสมอดังนั้นรูปนี้ตกกระทบเซตาเดี๋ยวก็จะสะท้อนเซตาด้วยจากนั้นตามโจทย์ก็ไปสะท้อนกระจกบานที่สองแล้วก็กลับมาสะท้อนกระจกบานที่หนึ่งโดยคีย์เขาบอกว่าแสงเดินทางกลับทางเดิมซึ่งเราก็ดูได้ว่าการที่แสงจะกลับทางเดิมได้ตามรูปนี้ก็คือทิศของแสงจะตั้งฉากกระจกหรือแสงจะทำมุมตกกระทบเป็นศูนย์องศานั่นเองเพราะนิยามของมุมตกกระทบก็คือมุมที่ทิศของคลื่นทำกับเส้นแนวฉากถ้ามันวิ่งเข้ามาตรงๆแบบนี้ก็เท่ากับเป็นมุมตกกระทบศูนย์องศาแสงก็จะสะท้อนกลับทางเดิมอันนี้ก็ไฮไลท์แล้วก็เติมเข้าไปด้วยจากนั้นก็กลับมาที่รูปเราก็สามารถดูความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมได้ว่ากระจกให้มุมมาสามสิบห้าแสงสะท้อนกลับทางเดิมทำให้รู้ว่าตรงนี้เป็นมุมเก้าสิบองศามุมภายในสามเหลี่ยมต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบดังนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบลบสามสิบห้าลบเก้าสิบมุมนี้อีกมุมหนึ่งเราจึงรู้ได้ว่ามันจะมีค่าเป็นห้าสิบห้าองศาและจากกฎการสะท้อนเราก็ใส่เส้นแนวฉากเข้าไปตอนที่แสงตกกระทบบานที่สองจากนั้นเราก็รู้ได้ว่ามุมตกกระทบจะเท่ามุมสะท้อนดังนั้นเมื่อมุมสีแดงด้านในเท่ากันมุมสีน้ำเงินด้านนอกก็จะเท่ากันด้วยฝั่งนี้เป็นห้าสิบห้าองศาฝั่งนี้ก็เป็นห้าสิบห้าองศาด้วยและมุมในระนาบนี้ก็จะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็ลบสีน้ำเงินออกไปคือห้าสิบห้าองศาและห้าสิบห้าองศามันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยสิบองศามันก็จะเหลือมุมเป็นเท่ากับเจ็ดสิบองศาเราจึงรู้ได้ว่ามุมสีแดงตรงนี้รวมกันเป็นเจ็ดสิบองศาพอเราไล่มุมได้เป็นเจ็ดสิบองศาแล้วก็มาดูสามเหลี่ยมนี้ต่อก็ต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกันก็จะเห็นได้ว่ารู้แล้วสองมุมก็คือเจ็ดสิบตรงนี้กับเก้าสิบตรงนี้เราก็หนึ่งร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบลบเก้าสิบมุมที่เหลือสีเขียวตรงนี้มันก็เลยได้เป็นยี่สิบองศาจากนั้นก็ไล่มุมมาต่อที่ตรงนี้มุมตัวนี้จะรวมกันได้เก้าสิบองศาดังนั้นตรงนี้เป็นยี่สิบมุมสะท้อนครั้งที่หนึ่งมันก็จะเป็นเจ็ดสิบองศาซึ่งก็จะไปเท่ากับมุมตกกระทบที่เขาถามก็คือเจ็ดสิบองศาเหมือนกันดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบข้อสี่